สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมาที่ฟิตวิลเลจนะครับบ้านโป่งราชบุรีนะครับเพื่อที่จะมาดูปลาหมอสีต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้มีปลาหมอสีอะไรสวยๆเดี๋ยวพาไปดูครับ เอาละครับตอนนี้นะผมก็มาอยู่กับคุณก๊อฟนะครับคุณก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ก๊อฟนี่คือเป็นใครมาจากไหนเอ่ยบอกคุณผู้ชมนิดนึง
ก๊อฟนะครับ มีฟาร์มอยู่ที่สุพรรณบุรีครับเป็นปลาหมอสีเนี่ยแหละครับ
อ๋อชื่อฟาร์มอะไรเอ่ย
ธุรกิจคอสบีดครับ
สุภกิจคอสบีดนะครับอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรี
ใช่ ใช่
พูดง่ายๆอยู่ใกล้บ้านผมนะครับผมก็เลยวันนี้ก็เลยเชิญตัวมาช่วยเป็น
ครับ
guideline หน่อยเพราะว่าผมอ่ะก็สนใจเรื่องปลาหมอสีอยู่แต่ว่าเอาจริงๆคือยังดูไม่เป็นอะไรเลยความรู้นี่คือเป็นศูนย์เลยรู้แค่ว่ามันเรียกว่าปลาหมอสีแค่นั้นเอง
อืมครับ ครับ
อันนี้เขาประกวดงานอะไรครับเนี่ย
ขวดปลาหมอสีสวยงามครับ
ปลาหมอสีสวยงามกับปลาคอสบีดสวยงามเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนั่นแหละใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเขา ประกวดกันกี่ประเภทอะครับ
หลักๆเลยก็จะมีสองประเภทครับคือ flower horn แล้วก็ kamfa
คือ flower horn จะประกวด3รุ่นใช่ไหมเล็กกลางใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็กัมฟาจะประกวด2รุ่น
รุ่นเล็กรุ่นใหญ่
รุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่แล้วมันก็จะมีอีก
ครับ ก็มี short
short body อ๋อมีอีก
body
short body
short body แล้วก็มีปลาลอก
ปลาลอก
ใช่
โอเคทั้งหมด7ประเภทเดี๋ยวเราจะเลือกให้ดูว่าแต่ละประเภทที่เราชอบแล้วกันนะอย่างเช่น flower horn รุ่นเล็ก เราชอบตัวนี้ชอบเพราะอะไรยังไงนะรุ่นกลางชอบเพราะอะไรรุ่นใหญ่ชอบเพราะอะไรนะวันนี้เราจะพาให้ดู7รุ่นเลยแล้วกันนะเดี๋ยวไปติดตามชมด้วยกันครับ
ได้ครับ ครับ
มาดูตัวแรกนะครับก๊อฟอันนี้เป็นปลาอะไรรุ่นอะไรเอ่ย
เป็น flower horn รุ่นเล็กครับ
มันก็คือปลาหมอสีที่เราคุ้นเคยนี่แหละแต่ว่าคืออันนี้เหมือน
ใช่ครับ
baby ใช่ไหมอายุประมาณเท่าไหร่ไซส์อย่างนี้
ใช่ ก็ เรื่องอายุมันไม่แน่ไม่นอนครับเพราะว่าแต่ละคนเลี้ยงให้ใหญ่ให้เล็กไม่เท่ากัน
ครับ อ๋อคืออายุไม่ได้ดูที่ขนาดตัว
ใช่ ใช่ครับ
เอาแสดงว่าเหมือนตัวให้เล็กๆแค่นี้ ก็มีฟอร์มเต็มได้ใช่ไหม
บางที ใช่ครับ
อ๋ออยู่ที่ว่ายังไงอ่ะคือเราให้อาหารเหรอหรือว่าไง
ก็จะมีเรื่องน้ำใส่น้ำบ่อยไหมให้อาหารเยอะไหมอย่างเงี้ยเกี่ยวหมดครับ
อืม อืม อืมเกี่ยวหมด
ใช่ถ้าเกิดคนไม่อยากให้มันโตไวก็ไม่ต้องใส่น้ำบ่อยอย่างเงี้ยให้กินแบบให้พออิ่มแค่นี้ครับ
อ่า อารมณ์ประมาณบอนไซ
อาครับเหมือนถ้าเกิดยิ่งเล็กถ้าสวยก็ต้องยิ่งมีราคา
อ่า อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
คือยังไงหมายความว่าเล็กๆเนี่ยทำสวยยาก
แต่
หรือเปล่า
ก็คือว่าคนที่เขาจะซื้อไปเลี้ยงต่ออย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็แบบว่าเหมือนเขาได้เอาไปเลี้ยง ให้มีโอกาสสวยมากขึ้นน่ะครับ
อ๋อเหมือนกับว่าสวยตั้งแต่เล็กๆแล้วเหมือนสารตั้งต้นดีเดี๋ยวไปใหญ่ก็มีโอกาสดีขึ้นอีก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ โอเค
ถ้าเกิดยิ่งเล็กแล้วก็ถ้าเกิดสวยด้วยอันเนี้ย
อืม
ขายง่ายเลยครับ
ขายง่ายเลย
ใช่เพราะว่าคนที่เขาซื้อ
อืม
เขาต้องเอาการเอาไปเลี้ยงต่อให้มันสวยกว่าเดิมเพื่อจะไปขายต่อยอดได้กำไร
อืม โอเคแล้วอย่างนี้ตัวเนี้ยสวยเพราะอะไร
เราก็จะดูมุกอะครับมุกก็ตรงขาวๆเนี่ยครับ
มุก ขาวๆเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตรงหัวโตๆของเขาหรือตามลำตัวนี่เรียกเป็นมุกทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
โอเค
อ่าก็มุกตัวนี้
ทำไมอันนี้มุกสวยยังไง
คือมุกขาวแล้วลอยคือว่า ทั้งตัวอะครับ
อ๋อก็คือมีมุกทั้งตัว
ใช่เหมือนว่า
อ๋อ
คลุมหมดอะครับ
อืมโอเคก็คือก็เลยสวยตรงนี้ตัวนี้แล้วเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสีล่ะเกี่ยวไหมแบบว่าเท่าที่ผมดูแบบว่าคนไม่รู้เรื่องอะนะก็คือมันก็แดงสดดีอะ
ใช่ เกี่ยว
อะไรอย่างนี้ไหม
เกี่ยวครับสี
เกี่ยวนะ
ใช่
แล้วแบบว่าตรงช่วงหางมันอย่างเงี้ยผมเหมือนเห็นกับว่ามัน ยังมีแบบยังไงสีค่อนข้างไปในทางเข้มคล้ำกว่าเป็น
อ๋อ
อันนี้เกี่ยวไหมหรือว่าเป็น
คือ Flower horn เนี่ยมันจะเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าแดงไม่เต็มตัวอยู่แล้วครับ
อ๋อเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วอ๋ออย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดอยู่ๆเจอพวกผ่าเหล่าแดงแป๊ดทั้งตัวมาอย่างนี้ก็แปลกอะดิ
ใช่ อันนั้นจะเป็นอีกประเภทหนึ่งครับเป็นพวก kamfa
อ่าโอเคอ้าวนั่นแหละโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะว่า
หรือมีเลือดกัมฟาอยู่ครับ ครับ
ตัวต่อไปเป็นยังไงแต่ตัวนี้สรุปก็คือชอบที่ว่าความที่ไซส์เล็กขนาดนี้แต่ว่ามุกสวย
ก็ ใช่ มุกดีหัวดีแล้วก็สีดี
มุกดีหัวดี แล้วอย่างอื่นมีอีกไหมเอ่ย
ก็ตรงดำๆเนี่ยครับเขาเรียกว่า
อ่ะ
mark
ดำที่อยู่ตรงกลางลำตัวอะไรอย่างเงี้ยนะขีดเส้นอ๋อทำไมตัวนี้ดียังไง
ที่ ใช่ใช่ครับ อันนี้ก็มี เป็น mark ถ้าเกิดยาวแบบสวยก็อันนี้ก็มีคะแนนให้ไม่ขาด
อ๋ออย่างเช่น mark ยาวต่อเนื่องไม่ขาดตอนเลย
ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้ถือว่าดีอ๋อเออใช่เนอะ
ใช่ตัวนี้ไม่ขาดเลย
โอเคก็คือประมาณนี้นะสำหรับตัวแรกเป็น flower horn รุ่นเล็ก
ใช่ครับ
ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันนะครับตัวต่อมาครับก๊อฟ
ครับ
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็น Flower Horn รุ่นกลางครับ
flower horn เหมือนกันเหมือนตัวเมื่อกี้แต่นี้เป็นรุ่นกลางแล้ว
ใช่ใช่ครับ ใช่
คำว่ารุ่นกลางนี่คือยังไงไซส์สักประมาณ6ไหม6ขึ้นไป
ใช่ครับไม่เกิน7.5
อ๋อ6ไม่เกิน7อ๋อเนี่ยเขาเขียนอยู่เนี่ย6.6ไม่เกิน 7.5 ก็คือเป็น flower horn รุ่นกลาง
ใช่ครับ
ทำไมตัวนี้ถึงคิดว่าน่าสนใจครับ
ชอบมุกมันนะครับคือมุกมันคุ้มหมดเลยครับ
ก็ยังเป็นเรื่องของมุกอยู่เหมือนกัน
ใช่มุกแล้วก็
อ๋อโอ้
สีทรงแล้วก็มุกลงหน้าด้วย
อ๋อ
ใช่
คำว่ามุกลงหน้าก็คือหมายถึงว่าตรงช่วงหน้ากากเนี่ยยังมีเส้นขีดของมุกอยู่
ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่เออมีจริงด้วย อ๋อแล้วเรื่องของ mark อะไรอย่างเงี้ยก็ยังตลอดตัวเหมือนกันแสดงว่าเรื่องการดูเรื่องสีสัน
เหมือนเดิม ใช่
mark มุกอะไรอย่างเงี้ยทุกประเภทเล็กกลางใหญ่ดูเหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันครับ
อ๋อเพราะ
แค่ต่างกันแค่ไซส์กับรุ่น
ต่างกัน แสดงว่าอันนี้คุณผู้ชมดูไปเนี่ยก็จำไปเลือกซื้อปลาเข้าบ้านได้นะถ้าปลาแบบเนี้ยอันนี้ก็คือแบบพิมพ์นิยม
ครับ
ดู หลักๆให้ดูอะไรดี3อย่าง มุกทั้งตัว
มีหัวใหญ่
อ๋อหัวใหญ่ๆอ่ะหัวใหญ่ๆ
ก็มุกชัด
อ่า
แล้วก็สี
อ่า
ประมาณนี้หลักๆก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่า
สามใหญ่หัวใหญ่มุกชัดแล้วก็สี
ใช่ ใช่
คือถ้าลึกๆมันก็ต้องไปศึกษาให้ละเอียดกันเอาเองนะ
ใช่ลึกๆมันก็จะมีพวกเกี่ยวพวกดูตำหนิอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ อ่า
แล้วก็รูปทรงรูปหางมันก็จะมีแยกออกไป
อ๋อก็แสดงว่าเหมือนกับความสมบูรณ์
ใช่ครับ
ของตัวเขา
ใช่หางสวยหางไม่บิดอย่างเงี้ยไม่มีตำหนิอย่างเงี้ย ใช่
อ๋อแต่ปลาระดับประกวดเนี่ยส่วนใหญ่คือเขาก็จะเลือกมาแล้วแหละนะว่า
ใช่จะคัดมาแบบว่าน้อยที่จะมีตำหนิอะ
อ่า เออแล้วปลาในงานเนี่ยอย่างสมมุติว่าผมเดินเดินเดินมาดูเจอเบอร์41นี่ผมชอบแฮะซื้อกันเลยได้ไหมเนี่ย
ได้ครับต้องคุยกับเจ้าของเลยที่เขา
ได้เหรอ อ๋อหาเจ้าของแล้วคุยจบราคากันได้เลย
ใช่
โอ้เนี่ยน่าสนใจ
บางทีลูกค้าต่างชาติก็มาดูก็มีนะครับ
อ๋อ
มาดูที่นี่เลย แล้วก็ซื้อกลับประเทศต่าง
อ่า
กลับประเทศเขา
แต่ แต่อันนี้เราไม่ใช่เจ้าของเนอะไอเราจะพูดราคามันก็คงจะไม่ได้
ใช่ใช่ ไม่ได้
อ่าก็ต้อง
อันนี้เป็นเรื่องของเขาสองคนกับลูกค้า
ใช่บางทีมันเป็นเรื่องของความพอใจอ่ะเออซื้อขายมันก็ต้องดูกันไป
ใช่
แล้วอย่างเวลาประกวดเขาจะดูว่าสัตว์ชนิดนั้นน่ะมันมีความสามารถในการโชว์ตัวไหม ความกระตือรือร้นความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเราดูด้วยไหมี
ม ครับมี
อ๋อดูเหมือนกัน
ก็คือว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ว่ายไปว่ายมาอย่างเงี้ย
อ่า
คือเป็นการโชว์ตัวให้กรรมการ
อ๋อ
อย่างเงี้ย จะโชว์ตัวค่อนข้างดีครับอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ถ้าเกิดบางตัวกลัวหรือตื่นคนอย่างเงี้ยครับก็จะแอบตามมุมอันนี้ก็จะโดนตัดคะแนน
โดนตัดคะแนนไปแล้ว
ใช่
ทั้งที่มันก็ไม่ใช่ปลาป่วยไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่ใช่ครับบางที
แต่ว่าบางทีมันตื่นสถานที่
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้บางทีมันก็ปลา
ตื่นสถานที่ตื่นคนน้ำใหม่เป็นไปได้หมดครับปลา
อันนี้ก็คือแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวง
ใช่
บางทีมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้
บ่อยครับหลายตัว
โอเค ต่อจากเมื่อกี้ก็คือเป็น flower horn รุ่นใหญ่แล้วตัวนี้
ใช่
ตัวนี้คำว่าไซส์ใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องเท่าไหร่ 7.5 นิ้วขึ้นไปสิ
ใหญ่ๆแค่ไหนก็ได้ครับแต่ว่าต้อง7.5ขึ้น
ต้อง 7.5 up แล้วถ้า 7.5 up มันใหญ่ได้ถึงขั้นไหนไอปลาหมอสีเนี่ย
ก็ตัวเป็นโลเหมือนกันนะครับ
ตัวเป็นโล
ใหญ่กว่านี้ก็มี
โอ้ยถ้าปลานิลตัวเป็นโลนี่10
ม
นิ้วนะ ต้องมี10 นิ้วขึ้นแน่นอนเนาะ
มีครับ
อ๋อแต่ว่าส่วนใหญ่ ที่เวลาประกวดกันก็จะประมาณอย่างเงี้ย
ใกล้เคียงกันครับประมาณนี้
8 9อะไร ราวๆนี้เนาะ
ใช่
เนอะอย่างตัวเนี้ยใหญ่ อันเนี้ยก็ใหญ่72เนี่ย แล้วตัวเนี้ยคือยังไงทำไมถึงว่าตัวนี้ถึงยังสวยอยู่
ผมชอบมุกมันนะครับ
อื
มุก
คือหลักๆดูมุกกันจริงๆนะ
ใช่ดูหลักๆจะดูแค่มุกแล้วก็หัวแล้วก็สี อันนี้คือหลักเลยครับแล้วจะมีดูม้าดู peacock ตรงหางเนี่ยครับ
เรียกว่าอะไรนะ
เรียก peacock ครับไอ้ตรงลายๆตรงใช่ครับ
peacock peacock นกยุงเนี่ยนะ
เขาเรียก peacock
อ๋อเหรอ
จะเป็นลายๆใช่
อ๋อที่หางใช่ไหมครับ มันยังไงมันมีความ อธิบายไอ้คำว่า peacock หน่อยยังไงลายเป็นจุดๆสวยงามหรือว่าอะไร
ใช่มันเป็นลายห้องหางครับมัน
มันเป็นลายของหาง
ใช่
มันต้องยังไงอ่ะต้องเป็นระเบียบหรือว่าต้องมี pattern อะไรที่
มันก็จะมีครับมีช่องไฟเรียง เว้นช่องไฟดีอย่างเงี้ยคือมีเป็นระเบียบอันนี้ก็จะสวยขึ้นนะครับ
โอเคโอเคก็คือเรียกว่าช่องไฟเว้นก็เท่าๆกัน
ใช่
แล้วก็แบบว่าจุดประจุดแต้มอะไรเงี้ยก็ไซส์พอๆกัน
ใช่ครับจะดูเป็นระเบียบ
อะไรอย่างนี้ เหมือนก็คือความสวยมาตรฐานนะที่เขาเรียกว่าอะไรยิ่งที่สวยที่มันสมมาตรแต่คือยิ่งดี
ใช่
อะไรประมาณนั้นที่พามาดูนี่ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตอนนี้ไม่ใช่ปลาเราสักตัวนะ
ใช่ อันนี้คือความชอบ ความชอบส่วนบุคคล
คือเรามาดูเนี่ย เราไม่ได้บอกว่าตัวนี้สวยที่สุดในนี้เราแค่บอกว่าตัวเนี้ยเราชอบที่สุดในนี้นะตัวที่เราเลือกอาจจะไม่ได้ชนะก็ได้นึกว่าไว้ก่อนนะคือความเห็นกรรมการก็กรรมการเขาก็อาจจะดูที่แตกต่างจากเราไปคือกรรมการเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานของเขา
ใช่ครับ ก็จะละเอียดกว่านี้เยอะครับก็จะดูหลายอย่าง
อ๋อเขาละเอียดเลยนะอันนี้เราแค่ว่าเราชอบตัวเนี้ยประมาณนั้นซื้อให้เอาปะ
ใช่
<laughs> แม่งมีลังเล โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปดีกว่าต่อมานะครับตัวนี้เป็นปลาที่เขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็น short body ครับ
short body
ใช่
ตรงไปตรงมานะ short สั้น body ลำตัว
ใช่ครับ
ตัวสั้น
ใช่
ก็คือตัวนี้เบอร์86นะที่เราเล็งไว้วันนี้
ใช่ ใช่
ลำตัวสั้นจริงหัวยังกลมโตสวยอยู่ สีมุกสวยงามเป็นไงเฮ้ยเราพูดเหมือนเราเป็นแล้ว <laughs> เริ่มดูมาสองตัวเริ่มเป็นตัวนี้ทำไมเด่นกว่าตัวอื่นอยากให้ก๊อฟอธิบายเพิ่มหน่อยว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้
เด่นก็คือว่ารูปทรงแรกกับรูปทรงเขาสวยมาก
รูปทรงเขาสวยมากอู้
ใช่ กลมเลยครับแล้วก็
อันนี้คือเราเล่นได้หรือไงเนี่ยหมายถึงว่าเรามือแกว่งไปแล้วเขา
อันนี้คือปลาคือโชว์ตัวครับ
อ๋อ performance ดี
ใช่
อ๋อ
เหมือนโชว์ตัวแล้วก็สีเขาอะแล้วก็ จะ สว่าง
เออใช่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 
ใส
ใช่คุณผู้ชมอันนี้คือแดงทั้งตัวเลยเนี่ยตอนแรกที่ผมพูดอะ
อืม ใช่ครับ
ว่าปลาเนี่ยเหมือนแบบส่วนตั้งแต่หัวจนถึงกลางมันแดงแต่พอท่อนท้ายๆมันจะค้ำแต่ตัวนี้ไม่เป็น
อันนี้มันใช่ครับมันเป็นสายพันธุ์ของเป็นสายพันธุ์ของเขา
อ๋อ
แบบหนึ่งเขาเรียกว่าอีกอย่างคือปลารอกแต่ว่า
อ๋อเหรอ
ตัว short อะก็สามารถเอาไปลงรุ่น short ได้
เราจะลงรุ่นรอกก็ได้
ได้ครับ
อ๋อแสดงว่าตัวนี้คือลงได้สองรุ่นเลยถ้าเราเป็นแล้วถ้าเรามีปลาตัวนี้อยู่ในครอบครอง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วไอ้คำว่า short เนี่ยเอาละคือเขากว้างๆคือสั้นแล้วมันต้องสั้นแบบยังไงถึงจะเรียกว่าเป็นฟอร์มที่ดี
ออกจะออกกลมๆเลยอะครับใช่ครับ
สั้นแล้วกลมๆมีความสมมาตร ไม่บิดไม่เบี้ยวอะไรทำนองนี้
ใช่จะใช่จะกลม
แล้วตัวนี้นอกจากที่ว่ามีความเป็นปลารอกก็ใช่แล้วแล้วส่วนอื่นนี่มีอะไรที่เด่นๆมั่ง
ก็เหมือนกันนะครับมุ
อ๋อเหมือนกัน
กสวยสีสวยแต่ตัวเนี้ย
โอเค
จะเด่นเรื่องสีมากเลยครับ
แต่ตัวนี้มันดูสว่างเนาะ
ใช่แล้วเขาเล่นกล้องด้วยครับ
ใช่ใช่อ๋อ
ไปโชว์ตัว
ก็เรียกว่าเป็นปลาโชว์ตัวอีกต่างหาก
ใช่
โอ้แสดงว่าตัวนี้นี่คือวันนี้มีลุ้นเลยแหละ
ผมว่ามีครับใช่
มีลุ้นหนักๆเลยใช่ไหม จะคือยังไงเนี่ยติดแน่แต่ติดระดับไหนเท่านั้นเอง
ใช่ผมคิดนะน่าจะติด
ฟันธงว่าฟันธงว่ายังไงอันดับ
<chuckles> เดี๋ยวรอรู้ผล
โอเคเราไม่ฟันธงดีกว่าเนี่ยให้เป็นหน้าที่กรรมการดีกว่า
ครับ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูปลาตัวต่อไปแล้วกันครับ ต่อมานะอันนี้เราเริ่มเข้าเป็นส่วนของปลาที่เรียกว่ากัมฟาแล้ว
อา ใช่ครับเป็น
แต่ตัวนี้เป็นรุ่นเล็ก
รุ่นเล็ก Open เล็กครับเป็น
เขาเรียก open เล็ก
ใช่
อ๋อ กัมฟาต่างจาก flower horn ยังไง
รูปทรง แล้วก็สี
อ๋อรูปทรงเหรอเดี๋ยวผมดูก่อน
ใช่ ตรงตัวแล้วก็หางอะครับ
รูปทรงสีแล้วก็หางนะ
ใช่
ขั้นแรกเรื่องรูปทรงก่อนเหมือนจะยาวกว่าไหม
คือถ้าเกิดเป็น flower horn น่ะเขาจะออกเป็นสามเหลี่ยมรูปทรงตรงตัวอะครับ
อ๋อกัมฟา
แต่ว่า kamfa จะไม่แหลมขนาดนั้นก็จะเป็นแบบอาจจะเหลี่ยมๆเป็นเหลี่ยมๆใช่
ออกเป็นสี่เหลี่ยมกว่าแล้วเรื่องหัวล่ะ
หัวก็ ตอนนี้ก็พอกันนะครับ
แสดงว่าแต่ก่อนเล็กอะดิ
ใช่เมื่อก่อนแทบจะไม่มีหัวเลยครับ
อ๋อกัมฟาแต่ก่อนไม่มีหัวเหรอ
ใช่
อ๋อก็ไม่มีหัวมันก็ปลาหมอ
ใช่
อย่างนั้นเลย
ใช่อันนั้นเขาจะเป็นสายแท้
อ๋อ
ก็คือว่าเหมือนเขาพัฒนากันมาเรื่อยๆอะครับจนแบบว่ามีสี
อืม
สวย เอา flower horn นะครับมาผสมกับ kamfa อีกทีหนึ่ง
อืม
เพื่อจะเอาแบบ เอาหัวของ flower horn มาใส่เอาสีของ kamfa รูปทรงของ kamfa อย่างเงี้ย
โอเค
มันก็จะออกมาแบบว่าครบสวยเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดกันจริงๆแล้วอีปลาเนี่ยมันก็ไม่ใช่กัมฟาแท้แล้วมันก็ไม่ใช่ฟลาว์เวอร์ฮอร์นแท้ถูกปะ
ใช่ครับ
อ๋อมันคือลูกผสมเป็นไฮบริดตัวนี้ดียังไง
ใช่ อันนี้
ผมเห็นคนมุงดูตัวนี้เยอะมาก เออ
มุกก็เส้นใหญ่ครับแล้วชัด
อ๋อ
แล้วก็มุกลงหน้าตัวเนี้ยคือ ความสวย
อืม
ครบทุกครับครบหมดเลยครับ ทั้งหัวทั้งทรงทั้งสี
อืม มุกเส้นใหญ่หนาชัด
ใช่
อ๋อ mark ก็ชัดเออ mark ชัดแบบชัดไม่เปิดเลยอะ แล้วขนาดตัวเล็กๆครั้งนี้ก็คือเริ่มมุกที่หน้าก็เริ่มมีแล้วด้วย ใช่ไหมอันนี้ผมเข้าใจถูกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แสดงว่าไซส์เล็กๆขนาดนี้ ก็ดูฟอร์มกันได้
ได้
แล้วโตขึ้นมันมีโอกาสเปลี่ยนอีกไหมการเปลี่ยนที่ผมว่าเนี่ยคือเหมือนเนี่ยผมซื้อปลาทองมาเลี้ยงแล้วกันปรากฏว่าเลี้ยงไปเลี้ยงไปเอาลายมันเปลี่ยน
นี่ครับ
มันอาจจะเปลี่ยนดีขึ้นหรืออาจจะเปลี่ยนแย่ลงก็เป็นไปได้
เปลี่ยน เป็นไปได้
พวกนี้เป็นไหม
เป็นเหมือนกันครับ
เป็นเหมือนกันอ๋ออืม
บางทีตอนเล็กสวยครับตอนโตก็ อาจจะแบบสวยน้อยลงแต่ก็ไม่ทุกตัวครับแล้วแต่อยู่ที่คนเลี้ยงด้วยครับ
อืม อืม แสดงว่าการเลี้ยงก็คือมีส่วนที่จะทำให้มันดีขึ้นหรือแย่ลงได้นะถึงจะพูดว่าแย่ลงมันก็ไม่ได้กลายเป็นขี้เหร่แน่ถูกไหมคือปลาพื้นฐานมันดีอะยังไงความสวยงามมันดีอยู่
ใช่ครับ ใช่ ก็
มาตรฐานมันได้แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะพีคไปอีกไหมอะไรประมาณนี้
ใช่ มีครับถ้าอย่างเงี้ยคือแบบจะกลับมาขี้เหร่ยากแล้วครับเพราะว่า
อืม อ๋อใช้คำว่ายากเลย
เขามาสวยแล้ว
ตัวเล็กๆอย่างนี้เนี่ยเขาซื้อขายกันเท่าไหร่อันนี้เราไม่ได้บอกว่าราคาตัวนี้นะเราพูดถึงว่าทั่วๆไป
หลักหมื่นหลักแสนก็มี
โอ้จริงป่ะ
จริง
ไซส์แค่นี้เลยเนี่ยนะ หลักแสนก็มีเหรอ
มีครับ
โอ้โหก็เดี๋ยวเราไปดูเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะเป็น kamfa ใหญ่รุ่น open นะไปดูกันครับ
ใช่ ใช่
ตอนนี้ก็เป็น kamfa ใหญ่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็คือเหมือนตัวเมื่อกี้แหละ crossbreed เหมือนกันเป็นลูกผสมระหว่าง kamfa กับ
Flower horn
flower horn นะแต่ตัวนี้คือใหญ่เต็มฟอร์มคือ มันใหญ่ได้เท่าๆกันเลยอะ คือตัวมันเป็นลูกผสมแต่ความใหญ่ก็คือใหญ่ได้ถูกไหม
ได้เหมือนกันครับ
แล้วเรื่องของรูปร่างเนี่ยแหมน้องยังไม่โชว์นะเราดูตัวนู้นก่อนก็ได้อะ
ตัวนี้โชน
อันนี้ตัวนี้ก็สวยนะ159นี่ก็สวยรูปร่างก็จะเป็นอย่างที่บอก
ใช่ครับ
ก็คือจะไม่เป็นสามเหลี่ยมเท่ากับตัวที่เป็น flower horn แท้ๆนะตัวจะมีความมุมที่ยาวกว่านิดหน่อย
ใช่ครับ
ยัง
แล้วก็ หางก็จะเด่นคือหางจะคลุมนะครับ ใช่จะเป็นรูปเหมือนสี่เหลี่ยม
อ๋อเหรอหมายความว่าถ้าเราดูจากครีบของเขามาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมันจะคลุม อ่า
อ๋อ
ที่วงคลุมครีบหลังอะครับ
ไอปลายของมันอะครีบบนอะมาถึงหางหลังเลยครีบหลังเลยเออใช่ถึงจริงด้วยว่ะ
ใช่ใช่ครับ กัมฟา กัมฟาจะแบบ จะเสยสีหาง จะเด่นเรื่องหางแล้วก็สี
อ๋อโอเค
รูปทรง
ก็ประมาณนี้นะ กลับมาที่ตัว158ตรงนี้ ก็ที่อยากให้ดูตัวนี้หน่อยเพราะว่าอันนี้คือปลาเราเองใช่ไหมที่เราส่งประกวดวันนี้นะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะก็ไหนๆก็เป็นปลาเราเองแล้ววิจารณ์ให้เต็มที่เลยเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเราไม่อยากวิจารณ์ปลาคนอื่นแต่วิจารณ์ปลาตัวเองวิจารณ์ได้
ใช่
อ่ะทำไมถึงส่งมาประกวดครับ
คือปลาตัวเนี้ยคือว่าผมมองแล้วมันไม่มีตำหนิอะครับ
อืม อืม
แล้วก็มุกของเขาอะข้ามแล้วก็ชัด
มุกข้าม
ใช่มุกขาวๆข้ามหัว
อ๋อเออใช่บางทีมันจะเหมือนมีแบ่งกลางใช่ไหม
อา ใช่ใช่แต่ตัวนี้ไม่แบ่ง
แต่นี่คือข้ามไม่มีลายกลางเลย
ใช่แต่อาจจะมีตรงนี้นิดหน่อย
อ๋อ
ข้างหน้า แล้วทรงแล้วก็รูปทรงอะครับรูปทรงเขาสวย
อ่า อืม อืมแล้วอย่างบางตัวเนี่ยก็คือเป็นมุกพาดทางหน้าอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมีเป็นจุดๆอันนี้คือเป็นอะไรปะ
ใช่ มีถือว่ามีนิดหน่อยครับแต่ถ้าเกิดแบบว่าอยากให้สวยจริงๆต้องแบบมันเป็นลายทั้งหน้าเลย
อ่า ก็คือให้เป็นมุกไปเลย
ใช่ลายแบบเนี้ยครับอย่างเงี้ยคือว่ามุกสวย
อ๋ออย่างนี้นี่แหละอ๋อ คือตัวนี้คือเรายอมรับว่าเขาสวยจริง
ใช่
นะอ๋อแต่ของเราเนี่ยก็คือยังจุดๆอยู่
ใช่ยัง
อ่า
ยังมุกสู้เขาไม่ได้
แล้วมันมีโอกาสพัฒนาไหมที่แบบจะกลายเป็นมุกเต็มอ่ะ
อันนี้มันใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วคือว่าได้แค่นี้แล้ว
อ๋อโอเค
ใช่ เขาถึงชอบเอาปลาเล็กๆไปปั้นกัน
อืมอ่ะเพราะงั้นวันนี้เราพูดจริงๆเลยในใจเราเนี่ย หวังประมาณไหน
ไม่ได้หวังที่1ที่2ที่3หวังแค่ชมเชยพอ
อ๋อ <laughs> โอเคนี่แสดงว่าคือเป็นประเภทเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบนะเนี่ย
ใช่ครับมาเก็บประสบการณ์ครับ
อ๋อ เก็บประสบการณ์ใช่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 อ๋อนี่เราประกวดปีแรกด้วย
มาปีแรก ใช่ครับ
อืมแต่ปลาตัวนี้ก็ถือว่าสวยแหละนะอย่างน้อยก็สวยในสายตาเราแล้วล่ะ
ได้ ใช่
นะส่วนในสายตากรรมการก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน
อา
นะโอเคงั้นก็เดี๋ยวเหลือปลาประเภทเดียวสุดท้ายแล้ว
เป็นปลาลอกครับ
เรียกว่าปลาลอกอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูเรื่องปลาลอกกันครับโอเคนี่คือปลาสุดท้ายที่เขาเรียกว่าปลาลอกเมื่อกี้ผมไปสังเกตดูตรงที่เขาเขียนนะเขาเขียนว่าปลาโกลเด้นเบด
ใช่ ใช่
มันคืออะไรช่วยอธิบายคำจำกัดความนี้หน่อย
ปลาลอกเนี่ยจะมีลักษณะเด่นเรื่องสีเลยของตัว
อืม
ใช่มันจะแดงแดงแดงออกส้มๆเลยครับ
อ๋อเหมือนอี short body เมื่อกี้
ใช่ใช่เนื้อจะใส
อ๋อเออใช่มันแดงจริงโอ้มันแดงจริงแล้วมันแดงเท่ากันด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คงไม่ใช่อย่างนี้ทุกตัวแน่อันนี้คือตัวที่แบบเราเรียกว่าเด่นๆเนาะโอ้โห
คือมันเป็นสายพันธุ์ของมันก็ตอนแรกก็ตัวก็เหมือนปลาปกติครับตัวก็จะไม่ได้ใสขนาดนี้
เออ อ่า อืม
แต่ทีเนี้ยเขามีเหมือนว่ามีสายเลือด
อ่า
เป็นสายพันธุ์ของเขา
ก็คือเป็นยีนที่ติดตัวเข้ามาคือพวกนี้แสดงว่าเรายิ่งเราพัฒนาไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถูกไหม
ใช่ ใช่แต่ว่าอย่างเงี้ยได้ยากทำยากแล้วก็ราคาแพงด้วย
ทำยาก สมมติว่าถ้าเราบอกว่าเออเนี่ยมุกชัดเท่ากันฟอร์มเหมือนกันตัวหนึ่งลอกตัวไม่ลอกอันไหนแพงกว่า
ตัวลอกแพงกว่า
ตัวลอกแพงกว่าเพราะยังไงตัวลอกได้เรื่องสีมันใสกว่าแน่
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเขาได้เปรียบตรงนี้ ก็เรียกว่าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ปลาลอกแพงกว่า
ใช่อันนี้เรื่องคะแนนการตัดสินอาจจะพอๆเท่าๆกันไม่มีแบ่งแยกอย่าง
โอเค ถ้าในการประกวดคือเท่าๆกันแต่ความนิยมของตลาดไง
ใช่ ใช่ อาใช่ความของตลาดจะอย่างงี้จะแพงกว่า
เพราะว่าอย่างที่ว่าคือหนึ่งคือทำยาก
ใช่
สองคือหาสวยๆก็ยากด้วย
ใช่
คือลอกแล้วลอกต้องลอกสวยอีกต่างหากใช่ไหม
ใช่ต้องลอกเคลียร์ครับ
เคลียร์เหรอคำว่าเคลียร์คือหมายความว่าไงถ้าอย่างนี้เรียกว่าเคลียร์หรือยัง
เคลียร์ คือว่า ยังเหลือนิดหน่อยครับอันเนี้ยจะเป็นดำๆที่เป็นสีเก่าเก่าๆถ้าเกิดเคลียร์ตรงดำๆนี้จะหายไปหมดเลยครับตัวจะใสทั้งตัวเลย
อ่า อ๋อ โอเคคุณผู้ชมคือตอนนี้เท่าที่ผมมองดูนะมันจะมีไอ้ดำๆเนี่ยอยู่บ้างก็เล็กน้อยนะก็คือตรง
ใช่
หน้าผากเขาเนี่ยมีอยู่นะก็มีแล้วมีตรงสันหลัง
ใช่
อยู่อีกสัก มีสองด้านนี่แหละครับ นอกแล้วก็มีตรงครีบบนอีกนิดนึง นะนอกนั้นก็เกือบจะหมดแล้ว
ใช่
แล้วยิ่งนี้ยิ่งนานวันไปจะยิ่งใสขึ้นเรื่อยๆไหม
เป็นไปได้หมดครับบางตัวก็ลอกเคลียร์ไวบางตัวก็ลอกช้าแต่บางตัวลอกไม่หมดเลยก็มีครับ
อ๋อ อ๋อก็คือหมายความว่าอยู่แค่นั้นก็อยู่แค่นั้นไปเลย
ใช่มีมันแล้วแต่ปลาด้วยครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าลอกหมดกริบกริบจริงๆก็ยิ่งน้อยลงไปอีกอะดิ
ใช่มันถึงได้แพง
ถึงได้แพง
ทำก็ยากได้สวยๆก็ยากครับ
ไอ้อย่างนี้ถ้าเกิดเราเอาปลาลอกมาบีดไปเรื่อยๆเพื่อให้มันแบบเปอร์เซ็นต์มันจะสูงขึ้นไหม
สูงครับ
อ๋อ
ก็จะมีโอกาส เยอะ
อืม
เยอะขึ้น
ก็เรียกว่ามันมีเชื้อมาเราเอาปลาลอกผู้ปลาลอกเมียมาผสมกันลูกก็โอกาสที่จะลอกเพิ่มขึ้นก็มากขึ้น
ใช่
ก็ตามกฎของเมนเดล <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับการพาดูปลาทั้ง7ประเภทที่ประกวดที่
ครับ
Fish Village วันนี้เดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปดูที่ฟาร์มเราเนี่ยคือเราทำปลา จำหน่ายทั่วไปอยู่แล้ว
ใช่ครับส่งต่างประเทศก็มี
ใช่ไหม อ๋อส่วนใหญ่ส่งต่างประเทศ
ใช่
นะครับโอเคถ้าไงก็เดี๋ยววันหน้าวันหลังเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปเยี่ยมที่ฟาร์มนะเดี๋ยววันนี้ผมกับก๊อฟลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ